โอเค สวัสดีครับพบกับช่องของลุงพาเพลินนะ เอาเป็นว่าแม่งโคตรถูกใจเลยกับเช้าวันนี้นะ Lucky Time รอบเช้าแจ้งมาตะกี้นะ ผู้พันก๊อฟแจ้งมาเลย 10 โมงถึง 11 โมงนะ ขอ 2 เกมนี้กัน Fortune Rabbit กับพินาต้านะ หลังจากที่ตะกี้เซาดินซ็อกเกอร์แม่งทำเสียอกเสียใจไปแล้วนะ มา ชั่วโมงที่เพิ่มอัตราการจ่ายอัตราชนะ แต่ก็เหมือนที่บอกไม่ได้การันตีนะว่ามันจะแตก 100% แต่เอาเป็นว่าเป็นตัวช่วยให้ลุงได้แล้วกันนะ ใครอยากจะมีกลุ่มแบบตะกี้หรือว่าไม่รู้จะหาทางออกทางไหนนะอยากมาพูดคุยกันก็คอมเมนต์แรกเลยนะ ตอนนี้มาขอใช้ทุนเกมละ 10,000 แล้วกันนะ เติมมา 20,000 ขี้เกียจฝากถอนบ่อยๆนะ ไปกันที่ bet 40 นะ หน้าที่เล่นเป็นของลุงนะ พวกเราดูให้กำลังใจอย่างเดียวพอ ปั๊บปั๊บปั๊บแหมปลาเดิม โอ้โห เมื่อกี้เศร้าดินซ็อกเกอร์แม่งโคตรหูอ่ะ ลุงลงไปในช่อง X Twitter นะ ใครอยากรู้ว่าหดหูยังไงตามไปดูแล้วกันนะ ไม่กี่วันเดี๋ยวช่อง X Twitter มีกิจกรรมนะ แจ้งไว้อยู่ใน X ลองไปดูแล้วกันกิจกรรมอะไรฝากหน่อยแล้วกัน สำหรับคนที่ดูช่องนี้ไม่ต้องเสียใจกดแม่งให้ทุกช่องเลยเดี๋ยวเจอเองแหละกิจกรรม มาลุ้นว่าพี่กระต่ายกูจะกระโดดไหมนะ ถ้าไม่กระโดดกูจะกระโดดเองนะชาโอ้โห ทองเป็นแผง <laughs> เสียดาย ถ้ามึงไม่กระโดดกูจะกระโดดเองแล้วนะ หนึ่งเกมสายปั่นมาในช่วง Lucky Time แบบนี้ก็โดนดิ เกมชอบด้วยเกมนี้ พินาต้านะเกมต่อไปจะเล่นพินาต้านะจะไปลงใน X นะ ใครอยากดูพินาต้าก็ไปตามไปดูในช่อง X นะ ตอนนี้ลุ้นเกมนี้กันก่อน ขอเห็นรางวัลก้อนโตสักรอบหนึ่งนะ ไม่ติดถ้ามาแบบนี้ไม่ติดไม่โอ๊ยไม่ติดไอ้เหี้ยคิดว่าติด ดูเมฆเอานะเกมนี้ดูเมฆข้างหลังกระต่ายอ่ะเวลามันได้ลุ้นอ่ะ ดูง่ายดูง่าย โอ้โหมาเต็มแผงจ้ามาเต็มแผงจ้า 1,000 มี 1,000 มี 1,000 มี 1,200เริ่มเปิดหัวมาเห็นทองสองแถวนี่ก็อุ่นใจแล้วนะ 24,000 ครับขยับมาทีละนิดนี่ยังไม่กระโดดทีนะแบบนี้มาเต็มกระโดดดิ มาเต็มดูเมฆก็รู้แล้วว่ามันกระโดด มาเต็มสักขนาดนี้อ่ะ5 ซองนะมีคำนวณ อยากเห็นซองสีม่วงม่วงโผล่มามั่งว่าไม่เอาซองสีเหลืองได้ไหมอ่ะ แต่ยังไงก็ต้องติดซองเหลืองมาก่อนแดงกับม่วงคือทีเด็ด แดงกับม่วงคือทีเด็ดโอ้โห 1,480เอาแล้วลักกี้แดงมาอีกรอบแม่งไม่ติด ม่วงโชว์มั่งเว้ยม่วงโชว์ตัวหน่อยอีก2 ครั้ง อย่างโอ้โหครั้งสุดท้าย แม่งมาดอกเดียวแต่คุ้มค่ากูบอกเลยดอกเมื่อกี้ดอกเดียวก็คุ้มเว้ย ชุดนี้ดอกเดียวคุ้มว่ะ ดอกเดียวคุ้ม1480ดีกว่าไม่ได้อะไรนะบอกไว้ก่อนเลยบวกมา 1,700 ไปกันต่อยาวๆไปลูก นี่ทองไม่กอง600 400แม่งเมื่อกี้มัน2แถวได้ 1,200 รอบนี้ทำไมได้400วะ โอเคขยับอีกสักหนึ่งแล้วกันขยับอีกสักหนึ่งแล้วกันขอเล่นที่ กำไรอยู่โอ้ 2,000 2,000 bet 50ได้ bet 50 30หมุนไป 1,500 ค่อยๆไล่กันไม่ต้องรีบ เวลาเล่น Lucky Time หรือว่าเล่นทุกเกมอ่ะของ PG อ่ะถ้าเป็นช่วงเช้านะลุงจะไม่ค่อยเทอร์โบนะ จะเทอร์โบก็นู่นแหละช่วง 7-8 นาทีขึ้นค่อยไปเทอร์โบกันตอนนี้ไปกันเรื่อยๆลุ้นกัน เกมแรกอ่ะเปิดหัวของลัคกี้อ่ะขอกำไรเหอะแต่เมื่อเช้าเปิดหัวกับเส้าหลินพังไปแล้วหนึ่ง เต็มเต็มโอ้โหซองม่วงมาจ้า ซองม่วงแม่งข้างในไม่ต้องมาข้างนอกได้จ้าเปิดหัวมาสวย อ่ะประคองประคองตัวออกไปมีเวลาขอเล่นอีกสักนิดหนึ่งนะเดี๋ยวไปเล่นพินาต้ากัน 3,150 ประคองประคองไป นะขอกำไรตั้ง 5,000 ก่อนเกมแรกทำได้ไหมไม่รู้ลองดูกัน 3,000 ขั้นต่ำนะเกมแรกขอกำไร 3,000 ขั้นต่ำเดี๋ยวขอเล่นแบบประคับประคองไป ใจจริงอ่ะกูอยากได้เยอะนั่นแหละแต่ขอลองแบบไปเรื่อยๆดู อุ้ยสองม้าวายเต็มโอ้โหทองไม่มาว่าแถวหนึ่ง ประคับประคองออกไปลูก สัก 5,000 นี่ออกเลย ปั๊บ กำไร 4,000 ขอ50อีก3ขอ40ดีกว่า40 50หมุน 2,000 ลุงว่ายังไงก็บวกเกินว่ะบวกเกิน 2,000 บวกเกิน 3,000 ลุ้นกันลุ้นกันลุ้นให้บวกเกิน 3,000 นะครับ ตอนแรกว่าจะขึ้น bet 100แต่ถ้า bet 100กลัวไม่จ่ายเดี๋ยวแม่งเสียดายอีกทำไมกูไม่หยุดก่อน ปึ๊บมา ลุ้นว่ามีสีแดงกับสีม่วงอีกไหมนะ ถ้าจะให้ดีพากูเข้าโอ้โหแต่ตอนนี้แม่งเริ่มแดกว่า จ่ายกลับมั่งเว้ย เฮ้ย จากที่แม่งหวัง 3,000 ตอนนี้ทำท่าทำแม่งทำแม่งว่ะ ทำท่าจะทำแม่งทำแม่งเว้ย แม่ทองไม่มาเลยวายอุตส่าห์มาเต็มสักขนาดนี้ เอาจริงดิมึงจะไม่จ่ายเลยรอบนี้เบ็ด40แม่ทองไม่ติดไอ้เหี้ยทองมาเต็มเลยกูว่าติดแล้ว โอ้ยโอ้โหเล่นกูแล้วเล่นกูแล้ว 4,000 กว่าบาทที่ถือไว้ในมือตะกี้ลงมาแล้วตอนแรก ตั้งใจว่าครบ50หมุนเหลือสัก 3,000 จะหยุดนะ มึงปลุกความเป็นนักสู้อีกแล้วนะ ปลุกความเป็นนักสู้อีกแล้วนะ ไม่ใช่นักสู้นักโลภอะกู แม่งแอบเสียดายอ่ะ 4,000 หายไปประมาณ 2,000 เต็มๆ โอ้โห มึง เอาวิญญาณนักสู้กูปลุกขึ้นมาเฉยเลยนะ ตอนแรกว่าจะหยุดที่ 3,000 แม่งตอนนี้เป็นไงอะเลือดนักสู้ขึ้นมาแล้วหน้ามืดอีกแล้ว <laughs> ชิบหาย บวกอยู่ 2,000 กูไม่ยอม เสียหน้าได้แต่เสียชื่อไม่ได้ไปเบ็ด130หมุน เอากำไรเนี่ยมาเล่นต่อวัดดวงวัดดวงอยากได้เพิ่มอีกแต่ได้ 2,000 ที่หายไปตะกี้ แหม่นะแถวสุดท้ายไม่ลงมาหน่อย ไอ้ยะยังไม่ติด แม่โอ้ยมาหน่อยดิซองม่วงสักซองหนึ่งโอ้โห เหี้ยถ้ากูหยุดไปตั้งแต่ต้นเมื่อกี้ 4,000 ในมือเลยนะเว้ย ตอนนี้แม่งลงมาเลยอ่ะ แล้วกูหยุดไม่ได้แล้วล่ะแบบนี้ต้องสู้อีกรอบใช่ไหม แม่งโดนว่ะ มึงทำกูเสียชื่อจังเลยอ่ะ ไม่ยอม 9,400 กูขอวัดกับ50หมุนไปเลยเทอร์โบไป มึงต้องมีสักอย่างให้กูกลับมาได้กูเชื่อว่าทำได้ จากที่บวก 4,000 ตอนนี้แม่งวัดเสีย 5,000 ปั๊บ ขยับมา ขอหนึ่งกองนี่ แม่ง 2,000 หายไปแล้วตอนนี้ กลับมา หายไป 1,000 มากันก่อน เบงแม่งไม่หลุดเข้าไปว่ะ ไม่หลุดไม่หลุดเมฆมาไม่เต็มหลัง1,000 กลับมา 19,000 เอาดิชุดเดียวนี่สักชุดหนึ่ง สักชุดดีชุดใหญ่หน่อย ทองชุดใหญ่5 2 4 2มากันหน่อยเว้ย13หมุนโอ้โหไม่ถึง โอ้โหมันตกไม่มันเลยเว้ย ไม่ยอมไม่ยอมขอเล่นเบ็ด200เลย30หมุน 6,000 ไป ไหนๆก็ตั้งใจใช้ทุนกับเกมนี้ 10,000 วัดหน่อย แม่งบวก 4,000 ดีๆนี่ไม่หยุด เฮ้ยมาหน่อย โอ้ยมึงเห็นบวก 20,000 ไหมตะกี้สีม่วง เอี้ยมีบวก 20,000 ด้วย ต้องขอสู้กับเกมนี้เกมเดียวได้ไหมชักมีอารมณ์กับเกมนี้ว่ะ ขอต่อนะขอต่อนะพี่นาต้ารอก่อนเลยกูขอต่อกับวันนี้อ่ะไปต่อเลยอีก30หมุน แม่ทองไปไหนแถวสุดท้าย300มา มึงต้องมาแล้วแหละมึงหลายรอบแล้วไม่จ่ายอ่ะ มาแล้วหนึ่งกองโอ้โหเหมือนจะสวยแม่งไม่สุด เบงแบบนี้ไม่หลุดอีกเมฆมาไม่เต็มหลัง โอ้ยเห็นสีม่วง 20,000 แล้วลุ้นชิบหาย โอ้ยมาจ้ามาจ้า 2,000 3,000 4,000กลับมา 16,000กลับมาหน่อยกลับมาหน่อยเอาอีกนิดเอาอีกนิดกลับไป 20,000 ให้ได้ก่อนไป พี่นาต้ารอก่อนโอ้โหเรียบร้อย แม่งเอ้ยสะใจนะ โอ้โหกว่ามึงจะมาทั้งม่วงทั้งแดงมาครบเลยชุดนี้โอ้โหพี่นาต้าแม่งเล่นกันยาวๆเลย 11,500 นะถือว่าดวงมาเว้ย แม่งนั่งลุ้นตั้งนานมึงแดกกูเบ็ดร้อยไปเยอะมากนะกลับมา 7,000 กว่าบาทนะ15 หมุนนี่ 2,000 ลุ้นกันต่อลุ้นกันให้ครบ แล้วเดี๋ยวเหลือเท่าไหร่เราไปพินาต้ากันต่อไปแต่พินาต้าลุงจะกลับไปเล่นที่ X นะ ลองลุ้นกันอีกทีหนึ่งตอนนี้ขอยาวๆก่อน 1,000 มา 27,000 อีกรอบอีกรอบ9หมุนสุดท้ายมีทิ้งทวนอะไรให้บ้างไม่รู้นะลุ้นก่อนแม่เกือบอีก3 ซองมีสีแดงกูก็ตื่นเต้นแล้ว ตีหมุนออก 25,000 โอ้ 25,000 ชัวร์ กำไรบวกมา 5,000 นะถือว่ามาไวนะ มาไวกำไรลัคกี้รอบแรกเกมแรกถือว่าจับถูกนะแต่กว่าจะจับถูกก็พาเสียวหัวใจอยู่เหมือนกันนะโอเคไปเดี๋ยวเกมต่อไปจะเล่นพินาต้าแล้วจะไปในช่อง X Twitter ยังไงรอลุ้นรอติดตามกันหน่อยนะโอเคไปละส่วนเกมนี้